เมื่อวานนี้คุณเวลาประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยนะฮะคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลเนี่ยนะเขาเดินทางไปศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อไปยื่นเรื่องฟ้องต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยในฐานะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าของสบคนะฮะคุณณวัฒน์บอกผมไม่ไหวแล้วผมทนไม่ได้จริงๆกับการบริหารงานอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่หาหามาได้เนี่ยแต่ก็ล่าช้าเหลือเกินนะจองไปแล้วเนี่ยก็ยังต้องเลื่อนทำให้ตัวเองเนี่ยต้องตัดสินใจเนี่ยเสียสตุ้งสตางค์เนี่ยนะไปซื้อวัคซีนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะไปจองแล้วเนี่ยว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วก็เรื่องของการสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะเรื่องแมสสักแผ่นหนึ่งเนี่ยแอลกอฮอล์ล้างมือสักขวดหนึ่งมันยังไม่เคยมีเลยมันยังไม่เคยมีแม้กระทั่งเรื่องของการที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องเข้าไปรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลก็ต้องเสียสตางค์เองเรื่องของการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็เข้าถึงยากจะต้องไปเสียสตังค์คือทุกอย่างเสียสตังค์หมดเลยถ้าคุณไม่มีสตังค์คุณก็จะต้องไปต่อแถวรอนานๆนะไปสุมหัวรวมกันอย่างที่เราเคยเห็นเป็นข่าวอะนะก็ต้องไปรอตามกำข้างกำคืนตามวัดพระศรีมหาธาตุคุณเห็นไหมในข่าวที่เคยเห็นกันน่ะไปต่อแถวรอกันนะบางคนไม่ติดก็สรุปไปรับเชื้อมาติดเป็นการบริหารที่ค่อนข้างแย่คุณณวัฒน์เขาบอกอย่างนี้แล้วผลกระทบจากเขาเนี่ยคือเขาติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะมันทำให้เขามีโอกาสเนี่ยเสียชีวิตได้เรื่องจากอะไรคุณเรื่องจากระบบการหายใจเนี่ยอาจจะล้มเหลวก็ได้แล้วการป่วยครั้งเนี่ยมันใช้เวลาในการรักษาตัวค่อนข้างนานทำให้เขาสูญเสียโอกาสในการทำงานอีกนะหาสตุ้งสตังค์ไม่ได้อีกสรุปก็คือง่ายๆเสียสตังค์ทุกอย่างไม่ได้รับสวัสดิการอะไรดีๆของรัฐเลยภาษีก็จ่ายจ่ายทุกเม็ดทุกหน่วยคุณณวัฒน์บอกอย่างนี้นะจ่ายทุกบาททุกสตางค์แต่สวัสดิการเนี่ยฉันไม่เคยได้เลยก็เป็นเหตุให้คุณณวัฒน์เนี่ยไปฟ้องท่านนายกรัฐมนตรีประมาณนี้แต่ส่วนตัวมุมผมผมเรียนอย่างนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นคุณณวัฒน์อย่างเดียวหรอกประชาชนระดับระดับกลางลงมาเนี่ยถึงระดับล่างเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันเรื่องของอะไรครับการล็อกดาวน์ที่เหมือนไม่ได้ล็อกคุณบอกอย่างเดียวว่าขอให้ประชาชนเนี่ยเข้มข้นนู่นนี่นั่นคือประชาชนเข้มได้นะเข้มข้นได้ทุกอย่างสามารถอยู่บ้านได้เลยนะโดยที่ไม่ออกไปไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขาจะเอาอะไรกินเงินเยียวยาให้เขาไหมไม่ใช่ล็อกวันนี้คุณไปจ่ายเขาเดือนหน้าอีกสองเดือนเขาจะเอาอะไรกินคุณไม่ต้องถามหาเงินเก็บมันหมดไปนานแล้วไม่มีแล้วเหลือแต่หมออ้อยกับรอยยิ้มผมบอกอย่างนี้ดีกว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วยิ้มแห้งๆด้วยจะบอกให้ฟังนะไม่ใช่หนึ่งครอบครัวมีห้าคนเยียวยามาแค่หนึ่งคนแล้วจะเอาอะไรกินมันพอเพียงพอยาไส้กันไหมมันไม่พอการตรวจเหมือนกันการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันก็เข้าถึงลำบากจะต้องไปต่อแถวสุมหัวกัน Antigen Test ก็ต้องไปลงทะเบียนเข้าแอปนั้นออกแอปนี้ลงทะเบียนที่นั่นลงทะเบียนที่นี่สุดท้ายไม่ได้ตรวจนะถ้าใครพอมีตังค์หน่อยก็ไปซื้อเอาชุดละ สามสี่ร้อย เมืองนอกชุดละเจ็ดสิบบาทถูกชิบหายเลยนะแต่บ้านเรา สามสี่ร้อย สรุปง่ายๆคุณแม่งเข้าถึงยากทุกมิติผมพูดแค่นี้แหละจบ